บนโซเชียลแชร์ข้อมูลนักดองศพพบคนที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 เสี่ยงจะพบแท่งย้วยสีขาวในร่างกายและเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับสถาบันวัคซีนแห่งชาติวัคซีนโควิดฉีดแล้วจะเกิดลิ่มเลือดสีขาวในร่างกายจริงไหมครับ
เรื่องนี้ไม่จริงครับลิ่มเลือดสีขาวเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติพบเห็นมาก่อนการใช้วัคซีนโควิด -19 ซะอีก
แต่ภาพที่แชร์กันนั้นก็ดูน่าเชื่อถือผมจึงสอบถามกับนายกสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ลิ่มเลือดสีขาวเนี่ยมันมีมานานแล้วเป็นเรื่องปกติที่เราเจอของการอุดตันของหลอดเลือดส่วนหนึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในหลอดเลือดเรียกว่าไฟบรินแต่บางทีเกล็ดเลือดมาเกาะมันเลยเป็นสีขาวไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนเลย
ภาพต้นฉบับเขาบอกมาจากนักดองศพผมจึงเดินทางไปสอบถามกับหมอผ่าศพหรือพยาธิแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลแท่งสีขาวเกิดจากวัคซีนนี่จริงไหมครับ
ไม่เป็นความจริงเลยครับ ไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเลยครับ เมื่อหัวใจหยุดเต้นมันก็จะมีเลือดค้างอยู่ตามหลอดเลือด มันก็จะตกตะกอนแยกชั้นเป็นแท่งสีขาว เราเรียกว่าการตกของเลือดภายหลังการตาย postmortem blood clot ซึ่งไม่มีนัยสำคัญในทางการแพทย์ ถ้าเป็นลิ่มเลือดที่จะอุดตันเส้นเลือดหัวใจ เส้นเลือดสมองและทำให้คนนั้นเสียชีวิต มันจะแตกต่างกับแท่งสีขาวๆนี้อย่างชัดเจน แท่งสีขาวนี้จึงไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด -19 ไม่ว่าชนิดไหนๆเลย
นายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยก็ยืนยันเช่นกัน
ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่สงสัยว่าวัคซีนอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ ผมประกาศเลยรับผ่าเคสพวกนี้ แล้วผมผ่าเคสที่สงสัยว่าตายจากวัคซีนน่าจะเยอะที่สุดในไทยแล้วล่ะครับ และเอาจริงๆเคสในโรงพยาบาลรามาที่ได้ฉีดยาสลบหลังจากที่มันมีวัคซีนก็ไม่เคยเจอลักษณะตามในคลิปเลยครับ ฉีดไม่เข้ามีแท่งย้วยสีขาวขวางอยู่พูดได้เลยครับจากการผ่าผมยังไม่เจอความสัมพันธ์ว่าวัคซีนทำให้เสียชีวิต และยังไม่เจอแท่งย้วยสีขาวอะไรลักษณะแบบนี้
แท่งย้วยสีขาวพบได้เป็นปกติเพียงแต่ไม่ได้เรียกกันว่า whiteclot
ไม่ใช่ครับ เราใช้คำว่า chicken fat หรือไขมันไก่ whiteclot ที่เขาบอกมันคือลักษณะของ chicken fat คนตายทุกคนมีอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตมันไม่ได้เกิดก่อนตายครับพูดง่ายๆ
อาจารย์แพทย์นำภาพมาให้ดูกันชัดๆ
ผมเพิ่งผ่าออกมา 2 วันที่แล้วนี่เองเป็นชายอายุ 51 ปี คนนี้เขาเสียชีวิตจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันจากหลอดเลือดหัวใจตีบผู้ตายรายนี้นะครับไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน
ส่วนภาพนี้ของอีกราย
ในคนนี้มีทั้งลิ่มเลือดก่อนตายที่อุดอยู่ที่ปอด แล้วก็มีลิ่มเลือดตกตะกอนอยู่ที่เส้นเลือดเส้นอื่นในคนคนเดียวกันเลย
เคสเนี้ยเพิ่งผ่าไม่นานนี้เลยครับ เป็นคนจรจัดเช็คอยู่แล้วก็ไม่มีวัคซีน เขาก็เจอลักษณะคล้ายๆแท่งสีขาว เขาตายโดยโรคประจำตัวของเขาก็คือวัณโรคไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีน
แต่ที่แชร์กันเขาบอกมันไม่ใช่ลิ่มเลือดแบบที่อาจารย์อธิบายมาเพราะเขาพบในคนเป็นไม่ใช่แค่คนตาย
ผมเป็นคุณหมอโรคหัวใจแล้วก็ดูคนไข้กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแล้วเราใส่สายดูดลิ่มเลือดออกมาบางครั้งเนี่ยก็ได้เป็นสีขาวพอเราดูดออกมาปั๊บบางคนไม่ต้องทำบอลลูนเลยบางคนต้องทำบอลลูนซ้ำพอเลือดกลับไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเขาก็จะดีขึ้นอันนี้เป็นเรื่องความเสื่อมของหลอดเลือดปัจจัยหลักพวกเบาหวานความดันไขมันการสูบบุหรี่คนละเรื่องกับวัคซีน
เขาบอกว่าแท่งย้วยสีขาวจากวัคซีนนี้ยังพบในหลอดเลือดแดงไม่ใช่แค่หลอดเลือดดำเหมือนการตกตะกอนเลือดหลังตาย
ไม่จริงนะครับ เราสามารถเจอการตกของเลือดภายหลังการตายเนี่ยได้ทั้งในหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดแดง ขึ้นอยู่กับเลือดมันค้างระบบไหน
จริงๆมันเจอได้ทั้งหมดแหละฮะเมื่อกี้ยกตัวอย่างกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันก็คือหลอดเลือดแดงไม่ใช่หลอดเลือดดำ
เจอได้ทั้งหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงไม่ได้จำเป็นต้องเจอแต่หลอดเลือดดำแน่นอนอันนี้เหมือนคนในคลิปไม่รู้จริง
อาจารย์แพทย์ไม่แปลกใจที่บางท่านอาจไม่คุ้นเคย
เวลานักเรียนแพทย์เขามาผ่านวิชานิติเวชกับเรา 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์แล้วเขาก็ไปเรียนสาขาอื่นเขาก็คงจะเลืมแท่งที่เราเคยชี้แล้วเวลาเขาอาจจะไปเห็น YouTube เขาก็อาจจะคิดได้ว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่
ส่วนกรณีที่แชร์กันในต่างประเทศ
จากที่ฟังมามันเหมือนเป็นแค่คำสรุปของนักดองศพซึ่งอาจจะเชื่อถือไม่ได้เขาอาจจะไม่เชี่ยวชาญอาจจะไม่รู้จักแท่งย้วยสีขาวมันคืออะไรกันแน่
แล้วปกติช่างดองศพจบอะไรมาก็ได้แล้วมาผ่านการอบรม3เดือน6เดือนเปิดเส้นเลือดแล้วก็ฉีดยามีหน้าที่ดันยาอย่างเดียว
ถ้าพวกเราเจออย่างเงี้ยเราควรดูโดยใช้กล้องจุลทรรศน์แต่เขากลับไปตรวจด้วยวิธีหาแร่หาอะไรจริงๆผิดหลักการอยู่แล้ว
ส่วนคนที่ยังกังวลฉีดวัคซีนโควิดแล้วจะเกิดลิ่มเลือด
วัคซีนเนี่ยจริงแหละมันเพิ่งใช้ไม่กี่ปีอันตรายระยะยาวอาจจะยังตอบไม่ได้แต่เขามีวิจัยเทียบมาแล้วว่าการฉีดวัคซีนกับการเป็นโควิดการเป็นโควิดเสี่ยงกว่าเยอะครับ
ถ้าเราเป็นโควิดมันทำให้มีการอักเสบของหลอดเลือดทำให้มีลิ่มเลือดเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ตัวโรคโควิด -19 เองเนี่ยก็ทำให้เกิดลิ่มเลือด ตัววัคซีนก็มีผลทำให้เกิดลิ่มเลือดได้แต่น้อยมากๆ
การเป็นโควิดทำให้เกิดลิ่มเลือดจนอุดตันจนตายได้มากกว่าการฉีดวัคซีนมีวิจัยมาแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกระหว่างฉีดวัคซีนกับโควิดควรจะฉีดวัคซีนมากกว่าการเป็นโควิดน่ากลัวกว่าอีกครับ
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องแท่งย้วยสีขาวจากการฉีดวัคซีนโควิดนี่เป็นยังไงครับ
เป็นเรื่องไม่จริงครับและไม่ควรแชร์ต่อครับ
ไม่จริงเลยไม่ควรแชร์ต่อ
บอกได้เลยว่าอย่าไปแชร์ต่อมันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิด
ไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นจริง แล้วก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับประชาชนโดยทั่วไปครับ
การตัดสินใจเชื่อเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล แต่การกุข่าวเพื่อหลอกลวงมวลชน เป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้ทันนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนจะคลิก พลิกสังคมให้ดีขึ้น
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม